คำว่าบังเอิญได้ยินกับแอบฟังภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร ปกติแล้วนะคะคำว่าฟังในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า listen listen ตัวอย่างเช่น I listen to the news every day อีกรอบนะคะ I listen to the news every day ประโยคนี้หมายถึงฉันฟังข่าวทุกวัน ส่วนคำว่าบังเอิญได้ยินโดยไม่ได้ตั้งใจก็คือคำว่า overheard overheard ตัวอย่างเช่น I overheard their secret while I was walking by. I overheard their secret while I was walking by. ประโยคนี้หมายถึงฉันบังเอิญไปได้ยินความลับของพวกเขา ในขณะที่ฉันกำลังเดินผ่านนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือคำว่าฟังคนอื่นเขาคุยกัน แบบไม่ได้มีส่วนร่วมอะไร คำนี้ก็คือคำว่า listen in listen in ตัวอย่างเช่น I listened in on their chat when I was sitting in the cafe. อีกรอบนะคะ I listened in on their chat when I was sitting in the cafe. ประโยคนี้หมายถึงฉันฟังบทสนทนาของพวกเขา ตอนที่ฉันกำลังนั่งในร้านกาแฟนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้ก็คือแอบฟังแบบลับๆ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเรากำลังแอบฟังอยู่ คำนี้ก็คือคำว่า eavesdrop eavesdrop ตัวอย่างเช่น I eavesdropped on your surprise birthday party plan. อีกรอบนะคะ I eavesdropped on your surprise birthday party plan. ประโยคนี้หมายถึงฉันแอบฟังแผนเซอร์ไพรส์งานปาร์ตี้วันเกิดของคุณนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะคำว่าฟังในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า listen บังเอิญได้ยินโดยไม่ได้ตั้งใจก็คือคำว่า overheard ฟังคนอื่นเขาคุยกัน แบบไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรก็คือคำว่า listen in แอบฟังแบบลับๆ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเรากำลังแอบฟังอยู่ eavesdrop และเราก็จบไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันถ้าหากเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ฉันแอบฟังบทสนทนาของคุณ จะพูดยังไง คอมเมนต์ตอบใต้โพสต์กันเลยนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บาย